อีนั่นได้ดีไหมล่ะส่งอาหาร
ก็ได้เดือนละได้ทำครึ่งเดือนเพิ่งทำมานะ
อืม
ได้4,500
ครึ่งเดือน
15 วันอะ
ไม่โอน
ไม่แล้วอยู่ที่เราวิ่ง
อ๋อ
อยู่ที่เรารับ เวลาไหนเวลาไหนกดรับเวลาไหน
เหมือนรวบรวมเงินละ4,500เนี่ยเขารวบรวมเงิน4,500มันไม่เยอะนะ มันเหมือนแบบ เปล่าเวลาไปวันๆอ่ะเปล่าเวลา
วิ่งแค่2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง
อืม
ไม่ได้วิ่งทั้งวัน
อืม
คือว่าครึ่งเดือนเนี่ยคือแบบว่ารับงานแค่3 ชั่วโมง
อืม
คือวิ่งแค่ครึ่งวันนะแม่ เราได้4,500เราก็โอเคนะ ไม่ได้ทำงานเต็มวันนะแม่
อืม
แต่ถ้าถามว่าวิ่งเดือนหนึ่งอะเดือนหนึ่งเต็มเต็มอะนะ ก็ได้8-9,000 9,000เราได้ดีกว่าพวกที่ว่าทำงานประจำอีกนะ ถ้าเราขยันนะ
มันก็บ่นกูเขาขี้เกียจวิ่งช้อปปิ้งแก๊ปมันไม่รู้ว่าเขาเป็นรอบๆแล้วมั้ง
จบเลยต้องเล่นใหม่ด้วย
ฮะ
ไม่รู้ว่าเขาเป็นรอบๆแล้วมั้ง
ไม่มันอยู่ที่ รับงาน
โลจบเลย
แล้วแต่ กดรับได้ตลอด
อืม ตรงไหนก็ได้
ใช่ คือกดรับได้ตลอดคุณอยากวิ่งตอนไหนกี่ทุ่มเดียอะไรเงี้ย
กลับเลยครับผมท่านผู้ชมฮะ จริงขึ้นหรือยังเอ่ย
บอกพี่กี่โมงอ่ะบอกเวลาเดิมน้องเบียร์บอกอ๋อโอเคนึกว่าเวลานี้ผมยังวิ่งงานไม่เสร็จเลย
อืม
สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมเลยนะ
เหมือนแบบวิ่งรับส่งอาหารรับส่งอะไรด้วยทุกอย่างในแก๊ปอะ
อืม
ได้หมด มันต้องขยัน
ตอนนี้ stream ขึ้นหรือเปล่าครับทุกคน
เด็กวัยรุ่น
เด็กบางทีมัน มาหาเงิน ในนี้ไง
บอกว่าเออเจอ เจอ เจอพวกอะไรนะพวกวัยรุ่นเนี่ยมันไม่ถูกชะตากับเรา
สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมเลยนะ
แบบว่า กูมาหาเงินในเมืองกูเรียนด้วยจะไปแบมือขอแม่
stream ขึ้นแล้วโอเค
หารรับส่ง
ก็
โหยตายทุกคนเล่นใหม่เลย
อะไรด้วยทุกอย่าง
และอย่างตัวเอง
อ่ะ
ได้หมด
อยากออกมอไซค์แล้วมีเงินส่งมอไซค์เหลือกินด้วยเหลือเวลาไปเรียนด้วยบางคนมันคิดอย่างนั้นไง
ตอนนี้ stream ขึ้นหรือเปล่าครับทุกคน
ดูไม่อยาก
โหเล่นใหม่เลยชิคแก
เฉยมาอาทิตย์ที่ แล้วมา
You still wearing prison issue, man?
มาเหรอ มาแล้วหาโมอยู่
เหรอ
All that aggression.
พี่โบคิดถึ ง
อืม
Hello.
Hey, thought I'd explain some shit.
แต่ พี่โบไม่ขายแล้ว
Sweet.
เบาๆหน่อยดิ
Hey, what's up?
เออพี่โบไม่ขายแล้วเด้อ
Since you've been away, shit has changed around here.
เบาๆกัน น้อยในบ้าน
Grove Street families ain't big no more.
มาเที่ยว เฉย
Seville Boulevard families and Temple Drive families are beefing and split with the Grove.
มาเที่ยวหา ไง ไลน์มาหา โบคิดถึง
Now we so busy, set tripping, Ballas and Vagos have taken over.
รู้ไอ้พวกอะไรนะ
So watch yourself out there.
เพื่อนมันนะ
Yeah, I hear you.
stream lag กันไหมครับตอน
Thanks for the heads up.
นี้
คิดถึงพี่โบ
Don't mention it.
ๆอืม
บอกเออว่างๆก็มาเที่ยว
Better pick up around here soon.
เสียงกูบ่อยนะเหงาผัวกูเหงาเลี้ยงเด็ก
โอ้โห เบาๆกันน้อย
Families ain't big no more. Seville Boulevard families and Temple Drive families.
Where you off to in such a hurry, baby?
ไปเอง
เมื่อเช้า
ไปให้บัวมา
Hey,
ฮะ
ข้าม
show me how they drive on the East Coast, homie.
รัวๆบอกเลย
ไปให้บัวมาค่ะ
บอกเลยรีบขับเลย
Hey, you fucker. Get back.
เมื่อกี้ทำภารกิจใหม่เลย โอ้
Hey, old Reese still run the barbershop?
หาหลาน
Like a raggedy ass motherfucker. He popped his membrane years ago. The way I let that old fool in my head.
Yeah, I think I get cut up.
อยากจะบอกว่าไม่ได้เป็นที่ตัวเกมนะเมื่อ
Whatever.
กี้ผมไปกดมั่ว
You got 5 minutes, I'll be cutting you like a DJ.
ไงแล้วมันค้างเลย
So when you running off again?
I'm not. I'm thinking of staying.
Why?
My family, the homies is here.
เรียน
We were always here, fool.
พอขายได้ก็ขาย
ไม่ข้ามได้โอเคเร็วเลย
ขายขายขายไม่หมดหรอกของจะได้ไม่ เครียดจะได้กลับบ้าน
Sit yourself down, CJ.
CJ ทรงเกียนเหมือนเดิม นะ
You got a style in mind?
อยากก็ต้องกลับอยู่ดีอ่ะมันก็เนี่ยใช่ไหมล่ะ ลูกค้ามันก็ไม่มีอยู่แล้ว
คุณระวี จ้า
ล่างสุดเลย
ได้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  พี่ระวีให้โบไปส่งเวลากี่โมงอะ
มาแล้ว <laughs> มาแล้วครับผม เมื่อกี้ทำ stream หลุดไปซะงั้นเลย
ใช่ใช่
เซ็ง
Your moms would be proud.
ทำไมช่วงนี้คนดูน้อยจังเริ่มสงสัยแล้ว
ไม่ได้เลยพี่เพราะว่ารถมาตอนช่วงนั้น
หรือว่าเป็นเพราะที่ผมไม่ได้มา stream นานกันแน่
Tell Big Smoke he needs a cut.
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
แล้ว แล้วพี่ส่งที่ไหนอะ
มาไรเดอร์
Shit,
ไรเดอร์มึงพูดเร็วๆหน่อย
I told you he was crazy.
รีบ
อ๋อส่ง ลูกค้าทำงานที่
And you jacked up.
ทำงานใช่ไหมพี่
Man, what's this? Shit look
อ๋อ
ridiculous. No respect for the hood.
พรุ่งนี้พี่ก็ค่อยยกลังไปใช่ ไหม
All clean as shit. Looking too skinny, CJ.
ได้ได้
I wanna get us something to eat.
แล้วเราก็ต้องมาเล่นใหม่เนี่ยนะ
Finish this, then I'm gonna take care of business.
อืม
โคตรสุดยอด
อืม
ประเด็นคือดีไม่ดีมาเล่นใหม่เนี่ยในประเด็น
ถ้าจากบ้านโบไปอ่ะที่นี่มันใกล้กว่าพี่
I'm fixed to nut up on this fool.
ใครอยากให้ผมเล่น GTA V ไหม
ไกลเนาะ
ใครอยากให้ผมเล่น GTA V ไหมบอกหน่อยถ้าอยากเล่นเนี่ย
แบบโดดเด่นนะเพราะว่าถ้าเกิดไปบางนานี่โหค่ามันแพงอ่ะ
จัดให้ เข้าไงวะ
บ้านโบอยู่มีนบุรีค่ะ ถ้าโบไปตรงโบไปเรียกแก๊ปแถวกม8อย่างเงี้ยมันก็จะค่าแก๊ปมันก็จะถูกลงอ่ะคุณบี
Do you shower in doo-doo?
รามอินทราไปอะค่ะ
What would you like, sir?
มันไม่
พี่จำผมได้ปะครับคนที่บอกว่าเล่นไม
ที่ควรรับชัวร์ดีกว่าโบเดี๋ยวไปแก้วเองนี่แหละ
ครับอะครับ Y002 จำได้ครับผมจำได้ ตอนนั้นมาแนะนำให้เล่น Minecraft แล้วก็เฮ้ย
อ๋อ
ตอนนั้นเป็นแอดมินช่องหรือเปล่าวะผมปลดไปหลายคนผมจำไม่ได้เลย
อืม
ปัจจุบันเล่นแบบออนไลน์ยังไม่ทิ้ง GTA San โอ้ แต่ผมทิ้ง GTA San ไปนานแล้วแหละแล้วก็กลับมาเล่น GTA San นี่แหละทุก ท่าน
Choose a blend of cheese and fat, sir.
ใช่
กินน้อยๆพอเปลืองตังค์อะแค่นี้ แหละ
Enjoy, sir.
งั้นรบกวนคุณบีโอเอ
ถ้าไรเดอร์มันก็มาหาเรื่อง
ร้านโกลังได้ไหมคะ
เรากำลังกินอยู่ด้วยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเข้าแล้วอย่าลืม
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมนะ
ได้เดี๋ยวไม่ทันแล้วด้วย
Give up the money. This a raid.
แนะนำ ผมกันมาได้ครับว่าอยากให้เล่น
Ryder, not this again.
เกมอะไรก็
It ain't me, fool.
อาจจะได้ลงนะ
No one else is that small. I feel sorry for your dad.
เกมไหน ที่ลงไม่ได้ก็ขออภัยจริงๆครับผม
Shit, you crazy. Let's get up out of here.
Same old CJ. Bust.
ไอ้รถบอลอะรถเก็ต
This pizza parlor's no pushover.
วิ่งหนีโอ้โห
ไอเด็กพวกนี้มันรักอยู่แล้วก็ไป
ลูกซอง
ไป
มีการจะยิงหลังน้ำมันเราจะยิง
What you waiting for, fool?
ถังน้ำมันเหรอ
Take us back to the Grove, motherfucker.
กระทืบซ้ำ ลงไปกระทืบซ้ำอย่าง นี้
Stop the lamb up, gang.
ของนี่เลยสองลัง
ต้องลงไปกระทืบซ้ำ
You gonna hate this.
รถพังไม่ว่ากันแต่
เหลือง
กระจกทับหน้าตัวเฉยเลย
You enjoying yourself?
มาตก ก็คือสองลังลาเดิน
หัวขาด
อืม
ตำรวจไม่จับด้วยโอ้โหสุดยอดเลยไรเดอร์ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาเทปกาวแปะให้ก็พอ ทิ้งไม่ลงเล่นตั้งแต่ป.1 ใน Play 2ด้วยโอ้โห เหมือนกันเลยทุกท่าน Play 1เอ้ย Play 2ตำนานเลยนะตอนนั้นน่ะเอาง่ายๆภารกิจที่ผมยังไม่จบเลยนะใน Play 2มาจบไอตอนเล่นในโทรศัพท์นี่แหละเล่นไม่ใช้สูตรอะไรเงี้ย จบประมาณ 4-5 รอบแล้วแล้วผมอยากมาเล่นอีกไงไม่ได้เล่นตั้ง 3-4 ปีนะเกมนี้ ใครจะไปทิ้งลงไม่ได้เป็นแอดมินครับอ๋อครับ
Drop by and see Sweet.
ผม
He's been yapping on about that graffiti too.
สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับผมเข้ามาแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
Later, homie.
Subscribe กันด้วยครับ
Hey, let me show you this.
อยากให้ผมพัฒนาแก้ไขอะไรช่วยพิจารณาได้เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าตอนนี้กลับมา stream ใหม่อาจจะผิดพลาดไปเยอะเหมือนกัน
Come on, fat boy.
หรือว่าเป็นเกมที่ไม่ค่อยได้ stream ด้วยประเด็นแล้ว
Come on, fat boy.
ก็
Fat boy, look at,
เรามา stream อะไรอย่าง
look who's here, it's Running Man.
เงี้ยแล้วก็ ผิดพลาด เยอะ
What, you think you back on the set?
I told you that, bruh.
Your word don't mean shit around here.
Come on, man. Give me a break.
ของอีกสองลูก
You gotta go hit up the hood.
Hey, CJ.
Let them know you back on the set. The Johnson brothers is rolling again.
ไปเอา
Take this paint and go hit shit up.
เกมนี้เขาไม่ค่อยมีใครเล่นนะ
โอ้รอบาง
Hey, wait up.
Ah, thought you'd hang with your brother, huh?
แล้วขายเขาก็ขายครบไป
Oh, ease up, little man.
เลย
Come on. It's been difficult. You want to drive?
มันเท่าไหร่เงิน 30
Yeah, for sure.
People say I give my production secrets away.
คู่นี่ ก็
แล้วผมก็ตั้งเป็นสถานะบันเทิงซะด้วยโอ้โห
9 คู่ สามล็อตเหรอ
ดีจริงๆ ไม่จบเพราะมัวแต่เล่นกับสูตรอ๋อ S อะไรนะสูตรอะไรวะที่มันเป็นสูตรปืนเนี่ย สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม OX ป่ะ
ก็นาน
สมุดจดสูตรนี่มีเต็มแน่นอน
Watch for those rollers.
นี่เอาไปไม่รู้
You go get them, and I'll keep the engine running.
เตอร์เหรอ
อืม
โอเคไป ต่อไป กระโดดข้ามไปผมว่ามันเร็วกว่านะบางคนที่ชอบกระโดดข้ามมาฝั่งนี้ก่อนแล้วค่อยมา มันก็ได้เหมือนกัน โอเค สำหรับผมว่าทางหลังคาเนี่ยเป็นทางที่ very good มาก ไปสถานที่ต่อไปไป
Come on, let's cruise into Ballas territory.
สถานที่อยู่ของบารัสนะครับผม พี่เล่น GTA V Mod Big Bike หน่อยครับอ๋อโอเคครับผมเดี๋ยวหาวิธีลง mod ก่อนนะ GTA V ผมยังไม่ได้ซื้อมาเลย Rockstar โอ้โหมันเยอะแยะไปหมด
Boy.
จำไม่ค่อยได้แล้วเล่นใน PS2 พี่เคยลง mod แต่มันโดนแบน Rockstar เป็นไรไม่รู้อะ
Man, you gotta ease up some.
อาจจะลงไม่ถูกด้วยแหละมั้ง
You hit this up here, and I go up and do another hood.
ความจริงวอมมันนั่นเลย วอมจริง
เช็คก่อนตำรวจไม่มีนะ โอเคป่ะ
มันไม่มีตอบลูกค้าหรอก
วิ่ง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  วิ่งไป
วุ่นวายอะไร
โอ้โหขี้เกียจข้ามรั้วบอกเลย
ตาตาไปก่อน ทุกมัน
อื้อหือ
What the fuck?
อื้อหือ
Huh? What?
แบบนี้ยังดีกว่าที่เราจะต้องมานั่งรอมัน หัวหายเลยด้วย เราขึ้นนี่เลยได้ไหม ขึ้นได้จะดีมากเฮ้ยได้ว่ะ
กี่ลังเนี่ย สองขีด
ได้ว่ะ ได้ว่ะ ทำบั๊กว่ะเฮ้ยทำบั๊กว่ะ
จ้า
Carl, quick, get in!
คิด 200
ไปวิ่งเลย
ไอ้คิด200ว่ะ
ขายรองเท้าอยู่
I'm gonna take this guy down. I'm keeping.
Get us back to the hood, CJ.
ตำรวจมัน ไม่ได้แดกหรอก
I ain't gonna say I told you so.
พูดผิด675 บาท
บอกเลยว่าเราขับเร็วยิ่งกว่าแสง
ส่งให้จริง
เร็วยิ่งกว่าแสงเร็วยิ่งกว่าข้างทางกูเนี่ย
จ้า จ้า
ใครอยากเห็นผมเล่น For Speed ไหม
Like riding bike, ain't it, boy?
จ้า เดี๋ยวจะได้
Yeah, it all comes back.
นี่ For Speed ที่ อะไรเนี่ยภาคใหม่เนี่ยผมเห็นเขา
How you doing on the fed?
I'm kinda short, you know.
เล่นมันสนุกมากกันเลยเห็นเขาเล่น เยอะมาก
Crash took all my paper, man.
ค่ะ
Left me with nothing but small change.
ดีค่ะ
Here, get yourself a beer or something.
10 ลัง
I'll catch up with you.
เอ ยุ่งหัวหมุนเลยค่ะ
พาต่อ
Hey, you gotta keep it real, man.
พี่โบ เบาๆเสียงหน่อย
ได้ยินเสียงไหม
Man, nobody give a shit about the hood.
Hey, Beat Up is only a couple of blocks away.
The hood's all messed up, huh?
ได้ยิน ไหม
เอาเจ้าคันนี้ไปแล้วกัน รถมันสปอนได้เยอะมาก
Yeah, you try to get any of these crackheads to help you out.
ก๊อกสีวูด
No wonder the families ain't up on it.
Apart from Smoke, Sweet, and you know yours truly, Grove Street don't bang no more.
นี่คืออะไรให้เรามาทำอะไร
Hey, let's just cruise through the hood and find us somebody selling.
ได้ยินไหม เออ
Thanks, homie. Thanks a lot.
Hey, check it out.
ลูกมันได้ยิน แม
Somebody selling to one of the homies.
่
Oh, so you think I'm a punk, do you?
โทรไปมันยังไม่คุยเลยอ่ะ
No need for backup, boys.
Oh, you wanna go?
มันตาย
Man, I know this cat. He a punk used to run with a front.
โทร หาตั้งแต่เช้าแล้วมันไม่ยอม
Hey,
คุย
grab hold of that bat over here.
มาเร็วดิ เร็วดิไรเดอร์เร็ว
นั่งทำเช้านั่งตอบลูกค้า
Man, serious mission now.
Man, don't sweat it, homie.
นายาก็ไม่ ได้ นายา
Everybody in the hood. Wait,
แม
man, you can smell a crack den a mile away.
สสาม ชั้นนะไม่ได้แล้ว นะ
รีบ จัดเลย
Yeah, let's shoot through and introduce ourselves.
โดนโกงไปแล้ว ของเขาไม่ได้
Good afternoon, baller dope pushers.
ของมันเขาไม่ปล่อยมา
Grove Street OG.
Grove Street going down.
เขาโอนเงินคืนเรียบร้อยแล้ว
Fuck up ninja these motherfuckers.
อาวุธที่ดีที่สุดสำหรับเราปัก
เขาโอนเงินมาคืนหมดแล้ว
ป้าบ ป้าบป้าบ
เออ
พี่เดี๋ยวผมมานะผมไปซื้อหูฟังก่อนนะครับอันเก่ามันช็อตครับผม
เขาเพิ่งโอนเงินมาให้วันนี้เขาเพิ่งโทรมาบอกไง
ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปพี่ด้วยเด้อ
I'm Grove Street, fool.
โอนเงินมาให้หมดแล้ว
โลกซีดโฮม รู้สึกแค้นใจฟาดอันนี้สักทีดิ
มีแต่ศูนย์ โทรไปเอาแต่ที่เขมรที่เวียดนาม
Fuck you, I'm Grove Street.
ไม่ตายด้วย
อ่ะที่เขานำเข้ามา
ช่างมัน
เจ๊จันอ่ะ
Now ballers know Grove Street families on their way back up.
แม่เขาสนิทกับ เจ๊จันไงเขาก็ ให้เอาเข้ามาให้เอาเข้ามาให้ส่งมาให้ทีละสี่ลังสี่ลัง
For sure, homie. And what's more, you ain't run out on me.
ต้นทุนมา 620แล้วอ่ะนะ
Times change.
Oh man, they gonna be mad at us.
ยา
And I warn the gang later. For now, let's just bask in the silence of victory, motherfucker.
Officer, I need a backup.
Now that the base ain't getting pushed up in their faces, maybe these fools should be up for some real bang.
เอาจริงผมอยากเล่น GTA V มากกว่านะแต่ ผม
Yeah, Grove gonna get back on his feet now, for sure though.
ทำ GTA V โดนแบนซะแล้ว
Later, homie.
ไม่ได้เล่นโปรนะผมไปลงมอดอะไรสักอย่าง แล้วก็โดน อ่ะ mission ต่อไป
What's happening?
Carl, you drive. Smoke look like he gonna pass out.
ไปร้านขาย
How moms get killed?
ร้านขายไก่ อะ
We gotta talk about it.
We all gotta talk about it. They was going for sweet.
ร้าน KFC อะ
How you supposed to know that? You know what people are like. Say they have love for you, but won't say a word. Too damn scared.
Some people say they saw a green Sabre doing the work, then speeding away.
โทรหา หลานบ้างปะล่ะ
Let's roll. Hit it. Go, go, go. Hit the gas. We gotta ice these niggas.
Why you ain't blast Smoke?
ฆ่ามัน
I'll shoot her when I'm done eating.
ฆ่ามัน
Quit stuffing your motherfucking mouth.
ไม่มี
Let's go.
I ain't stuffing, homie.
ไม่มี แม่
I'm enjoying my meal.
บอก คิดถึงยายยายมาหน่อยคิดถึงแต่ว่าไม่ให้ไป
And kill that asshole.
รับนะ
Stab out of here, CJ.
คิดถึงแต่ไม่ ให้ไปรับ
You step in your face and start popping them balls.
Be proud of your driving, fool.
I'm trying to enjoy my food.
ฆ่ามัน
And those fools are trying to enjoy our death. Now come on, Smoke. Shoot. Speed it up a little.
Hey,
We shit.
I'm just finishing my fry. My special.
เอ อ
Oh shit, I got ketchup all over the seat.
The business at hand, motherfucker.
Let's roll.
The business at hand.
มันบอก คิดถึง แต่ไม่ต้องรับ
But these was clean pants. CJ, watch the damn road.
Move it,
เดี๋ยว
Chill,
CJ.
รถเราพังซะก่อนนะผมว่า
motherfucker. Ain't a Sunday drive situation.
อืมเพลินไงเด็กเยอะเพื่อนเยอะ
My soda, it's all over the fucking floor.
เดี๋ยวเติ้ลก็มา
Well, you can suck it up once we're done.
แล้วไงวันศุกร์อ่ะ
ยิงมันดิ ยิงมัน
Stab out of here, CJ, on the baller car.
You asleep or something? You.
ใช่มีใครไปรับให้วันศุกร์
ยิงมันยิงมันยิงมัน
Fantastic, you hit.
Come on, CJ.
นอนอยู่เนี่ย
Damn,
ชุลมุนกันน่าดูเลยตรงนี้
that was some serious shit.
Yeah, man, those baller fools won't try that again.
เพิ่ง นอน เพิ่งนอน
Carl, let's get back to the Grove.
All right, I'm on it.
Oh,
ตั้งแต่เช้า
man.
อันนี้เป็นภารกิจ
That food filled a hole.
EP แรกก็พอละ
You chubby motherfucker.
เออเพิ่งนอน
Next time you better start blast or I'ma blast you myself.
ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้ หยุดเลยเพิ่งจะนอน
Smoke, you wide, man. I mean, wide.
<laughs> And that's why you love me, baby. That's one up for the Grove.
Say what, Smoke? All you managed to do was eat my damn food up.
Yeah, it was getting cold.
Y'all coming in for a beer?
ย่ามันโทรมาว่าเมื่อวาน
Nah, baby. I need to get back to the crib. CJ, give me a ride.
รู้สึกว่าไม่ค่อย มีอะไรน่าเล่นเลย
All right, Smoke, let's go.
ลูกเหรอไม่อะไรเหรออะไร
ตอนนี้ เบื่อ เอาท่านไม่เจอคราวหน้าครับผม เล่นใหม่คราวหน้า
What was with you back there, Smoke?
บอกว่า
แต่ก่อนอื่น
Man, if you can eat your food while everybody else is losing theirs and blaming you, you straight, homie.
ก่อนไปคราวหน้าเราขอทำภารกิจ นี้จบก่อนดีกว่า
ก็อยู่กับเขาโอ้
What?
Nothing,
โห
nothing. Just some pull.
ไปส่งพิสโมกเสร็จก็
Hey, Smoke, tell me why you
พอละ
แต่ในบ้านอะไรเงี้ย
moved out the Grove.
Man, got some money from my aunt. I mean, it's a nice place and hey, thanks, Carl.
เราไปเล่นเซิร์ฟ roleplay เซิร์ฟพวกนั้นดีกว่ามันน่าจะ
Hey, I miss having you around, baby.
สนุกกว่านะท่าน
อยู่แต่ ใน
Thanks, man.
คิดของผมไหม
บ้านแล้วก็อยู่กับเราดีกว่าไหมอ่ะ
I wish Sweet thought like that.
โอเค
เรายังพาไปเที่ยวพา
โอเคครับผมสำหรับ EP แรกไงก็ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมนี่ บ๊ายบายครับผม